วัลและเหรียญทองแดงให้กับทีมจีนและเรียนเชิญขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมจีน และเมื่อมอบได้กรุณาให้เกียรติมอบถ้วยและเหรียญเงินให้กับ นักวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีได้ สร้าง
The winner and gold medal is Japan.
และโอกาสนี้เพื่อที่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมพรใช้
Medals and Mr. Sompon Chai Bangyang, President of Thailand Volleyball Association, to present souvenir from
ติดตามและชมและเชียร์การแข่งขันวอลเลย์บอลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมจังหวัดนครราชสีมาทั้งทีมชายและทีมหญิงก็เรียนเชิญเนี่ยสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสนามขององค์การราชสีมาสนามของเทศบาลนคร
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจครับ เพราะว่า จากที่เราเตรียมทีมมาแล้วก็เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แหละครับ ก็ถือว่าตามเป้าแล้วก็เกินเป้าที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ด้วยขีดความสามารถของเด็กเนี่ยผมก็คิดว่า สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ ในระดับสูงๆหรือระดับทีมชาติครับ ตรงนี้ก็ต้องฝากสมาคมวอลเลย์บอลที่จะคอยดูแลต่อไปครับสำหรับการที่จะไปชิงแชมป์โลกก็คงเป็นเรื่องที่สมาคมจะต้องมอบหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะให้ชุดไหนเข้ามาทำหรือชุดเดิมครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้คิดในส่วนนี้นะครับ ครับ